ปล่อยใจไปนอนชิลท่ามกลางบรรยากาศดีๆ กันที่แก่งกระจาน สถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพกับที่พักแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เหมาะที่จะไปพักผ่อนกับครอบครัวทำกิจกรรมสุดสนุกในช่วงวันหยุด จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกับที่พักเปิดใหม่เอาใจเด็กๆ อย่าง Together Resort เป็นที่พักแก่งกระจานที่มีสวนน้ำขนาดใหญ่ที่ให้เราได้เล่นอย่างจัดเต็ม พร้อมกับห้องพักที่เหมาะกับทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวกลุ่มเพื่อนและกลุ่มสัมมนา ภายในห้องพักก็จะตกแต่งด้วยโทนสีเรียบง่ายน่าพักผ่อน พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มาต่อกันที่ไฮไลท์ของที่พักอย่างสวนน้ำสุดอลังการที่มีถึง 4 โซน ให้ได้เล่นกันแบบสุดเหวี่ยง อย่างสไลเดอร์ที่มีความสูงเท่าตึก 3 ชั้น ทะเลเทียม และเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ นั่นเองค่ะ ที่ผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถเล่นได้อย่าง happy เลยนะ ส่วนใครที่ไม่ได้เข้าพักที่นี่ก็สามารถมาซื้อบัตรเล่นสวนน้ำได้ด้วยนะคะทุกคน เรียกได้ว่าเหมาะที่จะมากับครอบครัวมาพักผ่อนเล่นสวนน้ำในช่วงวันหยุดมากๆเลยล่ะค่ะ มาทิ้งตัวนอนกันต่อกันที่เลอลาเลครีสอร์ทแอนด์สปาที่พักตั้งอยู่ใกล้กับเขื่อนแก่งกระจาน ตัวที่พักมีความสงบได้ความเป็นส่วนตัว พร้อมกับดีไซน์ที่พักที่ตกแต่งในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ที่แฝงความเป็น homey เข้าไปเพิ่มความละมุนตาทำให้บรรยากาศภายในที่พักน่าพักผ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนห้องพักของที่นี่จะมีทั้งหมด 9 รูปแบบที่สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่คู่รัก กลุ่มเพื่อน และครอบครัวกันเลย และสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปต้อง love กันเลยค่ะ กับตัวห้องพักที่เราสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นระเบียงที่มีอ่างอาบน้ำแช่ตัว มองเห็นวิวภูเขาได้อย่างใจฟู นอกจากนี้ภายในที่พักยังมีกิจกรรมอย่างพายเรือคายักชิลๆอีกด้วยนะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีร้านอาหารภายในที่พักที่เราสามารถไปนั่งดินเนอร์ชมพระอาทิตย์ตกได้อย่างโรแมนติก อีกหนึ่งที่พักบรรยากาศสงบตั้งอยู่ริมน้ำเพชรบุรีกับวิลล่าเดลิฟริเวอร์แก่งกระจาน ที่พักสวยที่เหมาะแก่การมานอนชิลๆฟังเสียงธรรมชาติมากเลยล่ะค่ะ พร้อมกับห้องพักที่เหมาะสำหรับคู่รัก ครอบครัวและกลุ่มเพื่อน แถมยังเป็นที่พักต้อนรับสัตว์เลี้ยงอีกด้วยนะคะ ส่วนภายในห้องก็กว้างขวางแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างดี มีมุมนั่งเล่นมุมระเบียงที่มีอ่างจากุซซี่แช่ตัวฟินๆห้องน้ำแยกเป็นโซนเปียกและแห้ง มีอ่างอาบน้ำให้ถ่ายรูปฟินๆใครเป็นสายโซเชียลอยากถ่ายรูปเก๋ๆบอกเลยว่าที่นี่มีมุมเยอะมากๆ เรียกได้ว่าถ่ายจุดไหนก็สวยทุกมุมเลยล่ะค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมานอนที่พักสไตล์แคมปิ้งน่ารักน่ารักกันที่กรีนฟิลวิวน้ำที่พักริมแม่น้ำเพชรบุรีที่ feel ดีน่าพักผ่อนแบบสุดๆ ด้วยความที่ตัวที่พักเป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งออกแบบให้เป็นทรง A-frame หรือสามเหลี่ยม ซึ่งภายในห้องพักแต่ละห้องบอกเลยว่า prop เยอะแบบสุดๆ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปต้องจัดเตรียมชุดไปให้พร้อมกันเลยนะ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีชุดหมูกระทะที่สามารถทานได้อย่างชิลๆที่ห้องพัก หรือจะไปทานที่ริมน้ำก็ได้เหมือนกันค่ะ และใครที่เป็นสายกางเต็นท์ที่นี่เขาก็มีพื้นที่สำหรับกางเต็นท์พร้อมห้องน้ำแยกชายหญิงให้โดยเฉพาะอีกด้วยนะ ใครที่ชอบความสงบและอยากมาชาร์จพลังงานท่ามกลางธรรมชาติต้องไม่พลาดกับเคนาเล่ฟาร์มสเตย์ที่พักสไตล์ฟาร์มสเตย์ที่เต็มไปด้วยความร่มรื่น อยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี แถมยังได้ความเป็นส่วนตัวมากๆ ตัวห้องพักจะเป็นรูปแบบบ้าน feel บังกะโลค่ะ และวิลล่าทั้งหมด 8 หลัง แต่ละหลังก็จะมีการตกแต่งในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างห้องแรบบิทที่เป็นบ้านทรง A-frame น่ารักน่ารักที่สามารถเข้าพักได้ทั้งหมด 4 ท่าน เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้าพักกันเป็นครอบครัว พร้อมกับมีระเบียงที่มีอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวชมวิวได้อย่างชิลๆ มีมุมนั่งเล่นถ่ายรูปออกมาได้อย่างสวยจึ้งๆ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีคาเฟ่และร้านอาหารที่อยู่ด้านหน้าทางเข้า ให้เราได้ไปเติมพลังงานลงท้องกันได้อย่างฟินๆเลยนะ มาต่อกันกับที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและริมแม่น้ำเพชรบุรีกับนานารีสอร์ทแก่งกระจานเป็นที่พักครบจบในที่เดียว ทั้งร้านอาหารคาเฟ่และสระว่ายน้ำกลางแจ้งพร้อมสไลเดอร์ให้ได้เล่นกันได้อย่างมันๆกันเลยค่ะ ซึ่งห้องพักของที่นี่ก็ตอบโจทย์ทุกการเข้าพักเลยค่ะ ไม่ว่าจะมากันเป็นกลุ่มเพื่อน ครอบครัวกรุ๊ปสัมมนาหรือคู่รัก พร้อมกับการตกแต่งที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติโดยรอบที่เต็มไปด้วยความร่มรื่นของต้นไม้น้อยใหญ่ทำให้บรรยากาศภายในที่พักมีความชิลและเหมาะแก่การพักผ่อนแบบสุดๆกันเลย นอกจากนี้ทางที่พักเขายังมีคาเฟ่ผีเสื้อที่เราสามารถไปถ่ายรูปกับเจ้าผีเสื้อได้เลย และมีมุมเด็ดอย่างนาบีคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่และร้านอาหารริมน้ำสุดชิลที่เราสามารถเอาขาแช่น้ำพร้อมทานขนมหวานได้เลยค่ะ แถมถ่ายรูปออกมา feel ดีมากๆ อีกหนึ่งที่พักสไตล์แคมปิ้งริมแม่น้ำเพชรบุรีกับเดอะกระโจม ที่พักสุดชิลที่เหมาะแก่การมานอนทิ้งตัวท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวๆ กับห้องพักที่เป็นแบบเต็นท์กระโจม และบ้านพักทั้งหมด 13 หลัง และยังสามารถพาเจ้านายสีขาของเรามาพักผ่อนพร้อมกันได้อีกด้วยนะ ส่วนตัวห้องพักของที่นี่จะตกแต่งในสไตล์โบฮีเมียนเข้ากับตัวเต็นท์และบ้านพักมากๆเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักก็เรียกได้ว่าครบครันกันเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้มีบริเวณสนามหญ้าที่เราสามารถล้อมวงพูดคุยกันได้อย่างชิลๆ หรือเพื่อนคนไหนอยากจะทานหมูกระทะหน้าห้องพักเขาก็มีบริการค่ะ รวมทั้งอาหารที่เป็นกับข้าวให้ด้วย มาต่อกันด้วยที่พักที่มาพร้อมสวนน้ำและก็วิวแม่น้ำสุดปังกับ Harmony Resort แก่งกระจานที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี ตัวที่พักเป็นสไตล์โมเดิร์นสามารถเข้าพักได้ตั้งแต่คู่รักครอบครัวแก๊งเพื่อน หรือกรุ๊ปสัมมนาที่สามารถรองรับได้ถึง 500 ท่านกันเลยทีเดียว พาไปดูห้องพักกันอย่าง Premier Room ที่สามารถเข้าพักได้ 2-3 ท่าน การตกแต่งของห้องพักจะใช้โทนสีขาวสีครีมสบายตาน่าพักผ่อน สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องก็เรียกได้ว่ามีให้อย่างครบกันเลยล่ะค่ะ ใครที่เล่นน้ำมาเหนื่อยๆแล้วอยากทานอาหารในที่พักทางที่พักเขาก็มีในส่วนของห้องอาหารที่มีบริการหมูกระทะและเมนูกับข้าวให้ได้ทานกันแบบจัดหนักจัดเต็ม ที่พักบรรยากาศสงบริมแม่น้ำเพชรบุรีกับวรวีรีสอร์ทแอนด์สปาเป็นที่พักที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบเหมาะแก่การมานอนพักผ่อนพร้อมกับห้องพักที่ตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์นเรียบง่ายน่าพักผ่อนพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างวิลล่าริมน้ำที่มีอ่างจากุซซี่ให้แช่ตัวฟินๆพร้อมมองวิวแม่น้ำได้อย่างใจฟูแถมบริเวณหน้าบ้านก็สามารถซื้อของสดมาปิ้งย่างได้อีกด้วยนะนอกจากนี้ทางที่พักยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำค่ะจะมาแช่ตัวแช่ขาเม้ามอยกับเพื่อนๆก็บอกเลยว่าฟินสุดๆ ต่อด้วยที่พักริมน้ำเพชรบุรีกับณัฐพลรีสอร์ทแก่งกระจานที่พักสุดชิลเหมาะที่จะไปนอนพักกับแก๊งเพื่อนๆและครอบครัวกันมากเลยล่ะค่ะมีห้องไฮไลท์อย่างห้องพักวิวสวีทรูมเป็นห้องพักที่มีขนาดใหญ่มากมีมุมนั่งเล่นเตียงนอนนุ่มๆให้ได้ทิ้งตัวนอนฟินๆมาพร้อมอ่างอาบน้ำริมกระจกบานใหญ่ให้ชมวิวแม่น้ำได้อย่างจัดเต็มพร้อมด้วยร้านอาหารให้เราได้นั่งทานอาหารอร่อยใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารและเล่นน้ำได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่พักสุดชิลอย่างเรือนวารีรีสอร์ทแก่งกระจานที่พักสไตล์ loft ริมแม่น้ำเพชรบุรีที่มีเครื่องเล่นให้ได้เล่นกันอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเครื่องเล่นสวนน้ำสไลเดอร์ม่านน้ำและสระว่ายน้ำกลางแจ้งส่วนห้องพักของที่นี่ก็ตกแต่งได้เท่น่านอนภายในห้องพักเรียกได้ว่ามีขนาดกว้างขวางพร้อมกับสามารถพักได้ตั้งแต่2ไปจนถึง12ท่านกันเลยทีเดียวค่ะรวมทั้งภายในที่พักยังมีร้านอาหารที่เราสามารถสั่งกับข้าวเมนูอาหารเป็นเมนูท้องถิ่นอย่างผักกูดขึ้นชื่อของเพชรบุรีและเครื่องดื่มมานั่งทานชิลๆริมแม่น้ำได้อีกด้วยนะ ปิดท้ายด้วย Mighty Mountain Thailand ที่พักบ้านเป็นหลังได้ความเป็นส่วนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและวิวภูเขาที่รายล้อมทำให้เราสามารถมองเห็นได้แบบพาโนรามาจากบ้านพักกันเลยทีเดียวค่ะพร้อมกับสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนได้อีกด้วยนะบ้านพักแต่ละหลังจะเข้าพักได้ตั้งแต่4ไปจนถึง6คนสิ่งอำนวยความสะดวกในแต่ละหลังก็เรียกได้ว่าครบครันพร้อมกันนั้นยังมีเตาปิ้งย่างอุปกรณ์ครัวคาราโอเกะให้เราได้ปาร์ตี้ได้อย่างสนุกสนานเหมาะที่จะมานอนกับเพื่อนๆครอบครัวและกรุ๊ปสัมมนามากๆเลยล่ะค่ะ